สวัสดีครับ สันสนออนทัวร์ เที่ยวและกิจกรรม
บริเวณนี้เราเรียกว่า ปึกเตียน นะฮะ อยู่น่าจะเขตพื้นที่อำเภอท่ายางจะลองไปชมกันที่หาด ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไหนว่าจะกำหนดเป็น รูปปั้นทางวรรณคดี พระฤาษี ริมเล นะฮะก็มี รูปปั้น อีกกับ มังกร นะฤาษีชีเปลือย
ค่ะ
อะไรที่นี่ที่ไหน
อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าหาดปึกเตียง
หาดปึกเตียน
อ่า วันนี้วันธรรมดาไม่ค่อยมีคนนะแต่ก็ คลื่นลมก็แรงอ่ะ
โอเคนะ ทางวรรณคดีเยอะหน่อย
อ่า
นู่นอะไรไกลๆนู่น
อันนี้เจ้าแม่กวนอิมป่ะ
ปั้นเจ้าแม่กวนอิมนั่นผีเสื้อสมุทร
อันนี้นางยักษ์ นางยักษ์
โอ้นางผีเสื้อสมุทร
พระอภัย พระอภัยมณีตัวนี้เดียว
พระอภัยมณีตัวเล็กมาก
ตัวเล็กนิดเดียวเห็นว่าอยู่ไกล <laughs> อยู่ไกลกัน
พระอภัยมณี
อ่า
เห็นไหมฮะ เสื้อสมุทรพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร ครับ ว่าไงนะ
จุดเด่นของหาดปึกเตียง ก็เนี่ยนะ รูปปั้น
เอาเอาเอาปึกเตียนหรือว่าปึกเตียง
ปึกเตียนป่ะ
ปึกเตียน
ปึกเตียนแต่นี่เขาพัฒนาเยอะเขา
ไม่ไม่ใช่ปึกเตียงนะ เอาแค่ปึกเตียน
ปึกเตียน นี่นี่ตรงนี้เขาก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะเขาทำ
<laughs> ก็
เทปูนนะนะ
โอเค
ตอนนั้นยังไม่มีอันนี้เขาพัฒนาขึ้นแล้วตรงนั้นก็ที่พัก
สวยนะครับ
อันนี้กันลมได้นะพ่อนะ
อือฮึ
กันลมกันทางนี้เราไม่เคยเดินมาเลยนะ
ช่วงนี้ก็
อันนั้นอะไรอะพ่อ
อืมเป็นรูป
พญานาคป่ะ
พญานาค
บ้านกาแฟสด บ้านเป็นหลังๆนี่สองพันสอง
อันนี้ก็น่าจะเป็นแนวที่ต่อเนื่องจากหาดปึกเตียน นะครับ ที่มีสัญลักษณ์ม้าน้ำด้วยนะ ดูนู่น คุณแม่ก็พยายามที่จะ ข้ามน้ำเหรอโอ้ข้ามได้นี่ โอ้คุณแม่อยากไปดูนู่น ชาวประมง
น้ำ
ข้ามได้ไหม
ไม่ได้น้ำ
น้ำเหรอ โอ้นึกว่าข้ามได้จะไปดูประมงหน่อยก็เลย มีน้ำบล็อกเอาไว้
บอกบอกมาไอ้ริ้วมาแต่ตุ้นมาเนี่ย
โอ
มีหลายอย่าง
้
แล้วใช้วิธีไหนอ่ะ ใช้
เนี่ย
ใช้อวน อวนอวนลากเข้ามา
เออวนละ
โอ้ทำคนเดียวเหรอคะโอ้เก่ง
ใช่
โอ้นานไหมคะกว่าจะได้ขนาดนี้
โอ้ นาน
โอ้เก่ง
แล้วก่อนที่เราจะลงอวนเราต้องดูยังไง ต้องดูว่ามีปลาเข้าไหมหรือไงฮะ
เออ หมอมันมีเข้าไหมอะไรไหมมันนั่นเนี่ย
โอ้
แล้วเราก็เอาอวนลงไปวาง
ลงไปเลยรอบ
ลงไปเลย
กี่ครั้งคะลงโอนกี่ครั้ง
ข้างเดียวสองข้างแล้วก็แล้วแต่
อ๋อ
อันนี้
เอ่อลงไปน้ำลึกประมาณอก
เออเนี่ย
อ๋อประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อ
แล้วแล้วก็ที่อวนเราก็มีทุ่นลอยอยู่
เออ
ลึกไหมคะน้ำตรงนี้ลึกไหมคะ
อ้าว
ลึกลงไปนี่แหละ
โอ้
อ๋อ
แต่ว่า
ลงไปท้ายๆด้วย
เขามีตะกั่วใช่ไหม
เออ
อ๋อ
อืม
อวน อวนมีตะกั่ว
ตัว
ก็มีถ่วงตะกั่วด้วยนะครับ
ตัวตัว
ตัวถ่วงอยู่
อืมนี่ไงตะกั่ว
อ่าอ่า
นี่ไงตะกั่ว ทุ่นลอยนี่
อ่า มีทุ่นลอยอยู่
อืม
ความยาวประมาณสักห้าสิบเมตรได้ไหม
ได้
อืม
ประมาณแบบนี้ทุกวันไหมฮะ เป็นบางวัน
บางวะ
อืม
เมื่อวานพอลายาก็มาก็มา
อ๋อ บ้านอยู่แถวนี้ป่ะคะ
โอ้
อยู่แถวนี้
อ๋อ
โอ้
นี่คลื่นมันแรงอยู่สองสามวันนี่นี่เพิ่งจะสาวันนี้
โอ้
อ๋อ
ถ้าถ้าคลื่นแรงนี่ไม่มีปลา
มันมีแต่ว่าลำลงไม่ได้
อ๋
เอาลงไม่ได้โอ้
คลื่นแรง
อ
คลื่นมันตีคลื่นมันตี
อ๋อ
ตี
เสาร์อาทิตย์คนเยอะไหมคะ
มันก็มีมั่ง
อ๋อ มีบ้าง
เออมีมามั่ง
โอ้
อันนี้หาดส่วนตัวหรือว่าหาดทั่วไปคะ
ก็หาดทั่วไปมั่งเนี่ย
อ๋อ
หาดทั่วไป
เอาไป จำหน่ายหรือว่าเอาไปทาน
เอาไปทำกินกันนี่ไปแกงเออ
แค่นั้นเองเออ
เอาไปแกงไปอะไร
อ๋อ
ครับโอ้ยอิจฉาเลยนะเนี่ย
ไอโอดีนได้ค่ะ
ฮะ
อิจฉาเลยหากินง่ายอ่ะ
<laughs>
ใช่
อยู่แถวนี้ไม่ต้องกลัวอดเลยนะ
ใส่หน่อไม้แกงหน่อไม้
เธอได้อยู่ไหนนะ
กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพอ๋อ
ครับ ลงมา
ไม่ชอบก็สองคนอยู่อะไรนครสวรรค์ถูกยิง
โอ้
มาเที่ยว
โอ้ ครับ
พักอยู่นี่กี่เลย
ครับ
อ๋อ
น่าเป็นรีสอร์ทของใครอ่ะ
เคยมาบ้างป่ะ
ก็ ไม่เคย
ไม่เคย
เหรอมาสองคน
อา
ครับ
<chuckles>
อ๋อ
รีสอร์ทของกำนันสำรอง
ใช่
อ๋ออดีตกำนัน
อ๋อ
อดีตตำนาน
อ่าฮะ
อ๋อ แพงไหมคะ?
ฮะ ตอนนี้ก็เราก็ไม่รู้ก็นะ
โอ้ไม่รู้
อ๋อ
สารวัตรอยู่ได้ไหม
เอ้ามีหาดสารวัตรด้วย
อืม
เออสารวัตรชัยชาญที่มีนางยักษ์ไงไหม
อ๋อ อันนั้นหาดสารวัตร
อ๋อด้านนู้นน่ะเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อ นางอ่าผีเสื้อสมุทรอะไรนั่นน่ะนะ
นนคนเขามีพักอยู่อ่ามีนางยักษ์นั่นแหละ
เออ
อ๋อด้านนู้นอ่านางยักษ์
นั่นแหละ
<laughs> อ๋อ หาดสารวัตร <chuckles>
สารวัตรชัยชาญเขามันร้องนี่ก็มันเป็นอดีตไปแล้วมันหมด ก็จะมีคนมาพักมาหลายอย่าง
อ๋อ
อ๋อ เงียบนะคะ แต่เงียบ
เงียบ มีมาคนมาเที่ยวมา
บริเวณนี้ทั้งหมดก็คือหาดปึกเตียน
หาตึกเตียน
อ่า
เรียกหาตึกเตียน
อืม
ครับ
อืม
ต่อเนื่องเลย
เมื่อกี้หนูรีบมาเหยียบน้ำ เลย <chuckles>
เออเรื่อยๆเราก็ทราบว่าที่คนก็มากันเลยก็มากันเลย
ครับ
อ๋อ
ก็ล่องไปข้างหน้าเรื่อยๆนี่เดี๋ยวก็จะเจอหาดชะอำ
นี่ก็ไปเนี่ยไปบางทองหาดบางทอง
โอ้ อ่าหาด
เนี่ยนะข้าวๆเนี่ยนะเนี่ยก็มีคนมาพักกันเยอะกัน
อืม
โอ้หาดบางทอง
หาดบางทอง
บางทอง
โอ้บางทอง
เออ
โอ้
อืม
เราก็ไปเลยไปอยู่ก็เลยไปดูแลหาดชะอำ
น้ำขึ้นมา
คืนมาเดี๋ยวมันก็มาละ ไปเลย
อ๋อ
ไม่ตาย
อ๋อ ไม่ตาย
ตายยาที่ตายก็ตาย
นี่นะครับหอยหนาม
หอยน้ำเหยียบหนามเลย
หอยน้ำ
หนาม
คล้าย ๆ ปูเสฉวนอะนะ เราก็ว่าเอ๊ะพ่อยัง
นี่ทำไมเยอะ
มันยังมีชีวิตอยู่นะเนี่ย
ไหน
เนี่ยข้างในอะ
หนีบ้างไม่หนีบ้าง
นี่ไง
โอ้บางตัว
งานมัน
ทางนั้นเรามี
ก็ยังมีชีวิตบางตัวก็ไม่มีแล้วสวยสวย
อืม
สวยงาม นะครับด้านหน้าที่เราเห็นนั่นก็คือ อ่า หาดปึกเตียน นะมีนางพันธุรักษ์
นู่น
อันนี้เรามองอีกมุมหนึ่งนะฮะ มามุมนี้เป็นรีสอร์ท นะครับ ก็ดูสวย นะใครสนใจ ที่จะมาเที่ยวที่หาดปึกเตียนตรงนี้ก็เป็นหาด ของเพชรรีสอร์ท หาดบางเกตสวยงาม
เปลือกหอยเยอะมากเลย
คุณแม่เดินชม
ยาวไปหมดแล้วนะ
หอยเยอะ
สงบเงียบร่ม สงบเงียบดี แล้วก็คนยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ กัน สวยสวย
นะ
หอยเปลือกหอยเยอะ เขาก็ลงเล่นน้ำกันได้นะ เพราะทางนู้นยังเห็นเล่นน้ำเลยเห็นไหม เล่นน้ำ
อืม จะมีที่กางเต็นท์เพิ่ม
อ่า ที่กางเต็นท์พัก
ใครร้อน
อืม
ก็ safe house ได้ด้านนี้ หรือใครต้องการที่พัก
อืม
มีระดับก็ด้านนี้
เป็นโรงแรม
ก็น่าจะเป็น บางเกตรีสอร์ทหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อันนั้นคนมีคนอยู่
เดินไปทางนู้นก็จะเจออะไรแม่หาดชะอำใช่ไหม
ใช่
นู่นชาดชะอำ
<coughs>
นะครับด้านหลังเรานี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ หาดชายหาดชะอำ
ชายหาดชะอำนะตอนนี้เราเดินมา
ชายหาดชะอำนะคะ
ชายหาดชะอำนะฮะ ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจาก สะพานตรงนั้นว่าข้ามสะพานไปหน่อยก็จะเป็น วัดเนรัญชลา
ป้าตรงนู้น ตรงนู้นเป็นร้านอาหารนะใช่ไหมที่เขาย้ายจากฝั่งนู้นมานี่นะริมนะ
ใช่ ใช่อันนั้นน่าจะเป็นเขื่อนนะนะ
อันนั้นเขื่อนหรือสะพานปลา
น่าจะเป็นเขื่อนไม่ให้
เราเดินได้ไหม เมื่อกี้ถ้าเราขับรถตรงไปมันจะเจอตรงนี้ไหม
ก็น่าจะเห็นอยู่
นะ
แต่เขาอยู่ปีกทางด้านนู้นน่ะนะ
เออ
เป็นเขื่อน
เขื่อนเนาะ
สันเขื่อนเพื่อกันตลิ่งหลบคลื่นเวลาเรือเข้ามาก็
อืม
อยู่หลบคลื่นหลบอะไรได้ตอนปากอ่าวตรงเนี้ยมันเป็นปากน้ำ น้ำไหลลงด้านนี้ นะครับ
ตัวละสามสิบบาทนั่งได้ห้าชั่วโมง
ก็ นี่ก็ชายหาดชะอำเขายาวแต่นะเนี่ยเราดูแล้ว ตรงเนี้ยชอบตรงที่มีร่องน้ำอ่ะ ดูแล้วสวยอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นสะพานนะพ่อสะพานตรงนู้นข้ามมาที่เราผ่านมา
นะ แล้วก็จะมี โน่นเขาก็มาลงหาดอันนี้ก็มี เอ่อเตียงพับให้เช่าอ่ะนะ เตียงผ้าใบ
น้ำโค้งจากตรงสะพานใต้สะพานมาอ้อมวนนี่แล้วมาออกตรงนี้เลย
เห็นไหมฮะนู่นนะ ร่องน้ำ นะครับไหลลงมา โค้งตรงนี้ แต่แทนที่เขาจะลงตรงๆนู้นเขาไม่ลงอ่ะนะ
เออใช่แต่นี่เขาจะไหลมาทางนี้นะ
เขาก็ซิกแซก ซิกแซกแล้วเขาก็มาลงโค้งนี้เลย
<laughs>
ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นปากอ่าว ปากทางแม่ว่าร่องน้ำตรงไหนลึก
ตรงเนี้ยจะลึกนะ ไอ้ที่สีเข้มๆอ่ะ
ด้านไหนนี่นะ
สีเข้มๆจะลึก
เพราะว่าตรงนี้มัน มันเป็นทางโค้งอะนะ
ใช่
เพราะนั้นน้ำก็จะตีโค้งตรงนี้แล้วก็เซาะ
อ่า
เซาะด้านนี้แล้วเขาก็ไหลลงด้านนู้นเลย นู่นเขาก็จะ
อืม
ไม่ค่อยลึกตรงหัวมุมโค้งเนี่ยมันจะถูกลึกหน่อย
อืม
สลับไปมาตามโค้ง
ตรงเนี้ยโดนกัดเซาะไปตลิ่งพังอะ
ใช่ไหม
เนี่ยตลิ่งตลิ่งเซาะตลิ่งอะ
อือฮึ
แต่ฝั่งนู้นจะตื้นน่ะ
อ่าฮะ นู่นนะครับอันนี้ก็คือบริเวณชายหาดชะอำ ฮะเลยไปอีกนิดหนึ่งก็เป็นวัดเนรัญชลา นะฮะ อ่า โอ้มีนกกระสาหาปลาอยู่ตรงนี้เหมือนกันฮะ
พ่อนี่เขาก็เซาะน้ำไปเรื่อยนะ เขาก็เซาะปูนหินอะไรไปเรื่อยเลยนะน้ำพอไหลมาปุ๊บนี่ไปนู่นตลอดเลยนะ
อือฮึ
มันจะเซาะตลอดเลยอ่ะ
อ่าฮะ
ดูสิผงอะไรเนี่ยมันเซาะน้ำพื้นอ่ะ
ใช่ใช่นะเขาก็จะซุดไปเรื่อยๆแรงน้ำก็เซาะมานะ
นะ เออ
จะเป็นเฉพาะหน้าฝนหรือเปล่าเพราะมีน้ำไหลมานะหน้าแล้งก็คงน้ำน้อยกว่านี้ สันนิษฐานไม่แน่ใจว่ามาจากเขื่อน แก่งกระจานด้วยหรือเปล่า ที่ไหลลงมาทางนี้ ก็ไม่ได้ชิมนะฮะว่าเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็ม แต่อย่าชิมดีกว่า
<laughs> ไม่รู้สะอาดเปล่า
<laughs> ไม่มั่นใจ
น่าจะเป็นน้ำกร่อยนะน้ำกร่อย
<laughs> ไม่รู้
<laughs>
<laughs> ไหลมาทางนู้นน่ะผ่านอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ โอเคนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสั้นๆนะฮะ เล็กๆน้อยๆที่เป็นเวที แสดงดนตรีนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าคณะไหนมา เนื่องในงานอะไรนะจัดบรรยากาศดีนะคงเย็นนี้แล้วมั้ง เตรียมเวทีไว้แล้วเนี่ยเย็นๆเนี่ย เฉลิมฉลองพรุ่งนี้
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งกริ๊ง ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ